10 เคล็ดลับความสุขที่สร้างได้เองในวัยเกษียณ ชีวิตในวันที่ร่วงโรยไม่ได้หมายความว่าจะหมดสุข แต่มันคือโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการอย่างแท้จริง นี่คือชีวิตที่เราออกแบบได้ด้วยตัวเอง เมื่อวันเวลาผ่านไป ร่างกายก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา แต่ใจของเราจะยังคงแข็งแกร่งและมีความสุขได้เสมอ หากเราได้เตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้ บทความนี้จะชวนคุณมาสำรวจ 10 เคล็ดลับ ที่จะทำให้ชีวิตในวัยเกษียณของคุณ เต็มไปด้วยความสุข ความสงบและคุณค่า เคล็ดลับที่ 1 มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง เพื่ออิสรภาพทางใจ ทรัพย์สินในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความร่ำรวยมหาศาล แต่คือการมีเงินเพียงพอสำหรับดูแลตัวเองในวัยเกษียณ การได้ใช้จ่ายเงินของตัวเอง โดยไม่ต้องขอใคร จะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าและเป็นอิสระ ลองคิดดูว่าการที่เราอยากไปเที่ยว อยากกินของอร่อย หรืออยากซื้อของที่ถูกใจ แล้วสามารถทำได้ทันที โดยไม่ต้องลังเล นี่คือความสุขที่แท้จริง การมีเงินออมที่เพียงพอจะช่วยลดความกังวล และทำให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เคล็ดลับที่ 2 มีบ้านเป็นของตัวเองที่ให้ใจพักพิง การมีที่พักอาศัยเป็นของตัวเอง จะมอบความรู้สึกมั่นคงและเป็นส่วนตัวให้กับคุณ บ้านไม่ได้เป็นแค่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือพื้นที่ปลอดภัยที่ให้ความอบอุ่น การได้กลับบ้านเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้า การได้ตกแต่งบ้านในแบบที่ตัวเองชอบ หรือการได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ในที่ที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ทั้งหมดนี้คือความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าบ้านหลังนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ขอเพียงแค่เป็นที่ที่ให้ความอบอุ่น และปลอดภัยสำหรับคุณก็พอแล้ว เคล็ดลับที่ 3 กินง่ายอยู่ง่าย ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกินหรูอยู่แพง แต่คือการรู้จักพอประมาณ การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย จะช่วยลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย และทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น ลองหันมาทำอาหารกินเอง หรือเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นจริงๆ การใช้ชีวิตในแบบที่พอเพียง จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น มีเงินเหลือเก็บ และมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ เคล็ดลับที่ 4 ดูแลสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงคือชีวิตที่ยืนยาว สุขภาพคือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ การดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้จะช่วยให้คุณแข็งแรงและมีชีวิตยืนยาวขึ้น ลองหาเวลาออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดิน การวิ่งเหยาะๆ หรือการทำโยคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักและผลไม้ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะสุขภาพที่แข็งแรงจะทำให้คุณสามารถทำทุกสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การทำงานอดิเรก หรือการใช้เวลากับครอบครัว เคล็ดลับที่ 5 ปล่อยวางความคาดหวัง เพื่อชีวิตที่มีความสุข ความสุขที่แท้จริงในวัยเกษียณ คือการปล่อยวาง ลูกหลานอาจมีชีวิตของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบ มีหน้าที่การงานและครอบครัวที่ต้องดูแล การยึดติดกับความคาดหวังว่าลูกหลานจะกลับมาดูแล อาจทำให้คุณผิดหวังและเสียใจ การยอมรับความจริงและใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่คือความสุขที่แท้จริง หากพวกเขามาเยี่ยมก็คือโบนัส แต่ถ้าไม่มาคุณก็ยังคงมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เคล็ดลับที่ 6 ทันโลก เรียนรู้เทคโนโลยีจะได้ไม่เหงา โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน การเรียนรู้และเปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ จะช่วยให้คุณไม่ตกยุค และสามารถเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ง่ายขึ้นด้วย รวมถึงเป็นประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารกับลูกหลานและเพื่อนฝูง ลองเรียนรู้วิธีใช้สมาร์ทโฟน คุณจะสามารถพูดคุยกับลูกหลานที่อยู่ไกลได้ตลอดเวลา และสามารถหาข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันได้ เคล็ดลับที่ 7 สร้างมิตรภาพ เพื่อนช่วยเยียวยาใจได้เสมอ ความเหงาเป็นศัตรูตัวฉกาจของคนวัยเกษียณ การมีเพื่อนดีๆ สักคนไว้พูดคุย หรือทำกิจกรรมร่วมกัน จะช่วยเติมเต็มช่องว่างในใจ และทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ลองเข้ากลุ่มชมรม หรือนัดเพื่อนเก่าๆมาเจอกันบ่อยๆ การได้ใช้เวลาร่วมกันกับเพื่อน การได้หัวเราะ การได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ จะช่วยให้ชีวิตมีสีสัน และมีความสุขมากขึ้น เคล็ดลับที่ 8 ปล่อยวางอดีต อย่าแบกความทุกข์ไว้ ชีวิตที่ผ่านมาอาจมีทั้งความสุขและความเจ็บปวด การยึดติดกับอดีตจะทำให้คุณแบกความทุกข์ไว้กับตัว
ลองปล่อยวางเรื่องราวที่ไม่สบายใจ
ให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนอื่น ใช้ชีวิตกับปัจจุบันให้มีความสุขที่สุด เพราะอดีตไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ปัจจุบันคือช่วงเวลาที่คุณสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง เคล็ดลับที่ 9 ฝึกจิตให้เข้มแข็ง ล้มแล้วลุกได้ด้วยตัวเอง ชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ การฝึกจิตให้เข้มแข็ง จะช่วยให้คุณรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างสงบและมั่นคง ไม่ว่ามีใครอยู่ข้างกายหรือไม่ก็ตาม ลองฝึกนั่งสมาธิหรืออ่านหนังสือธรรมะ เพื่อให้จิตใจสงบ และเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต เพราะเมื่อใจเราเข้มแข็ง เราก็จะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เคล็ดลับที่ 10 รักตัวเองให้เป็น เพราะความสุขเริ่มต้นจากตัวเราเอง ก่อนจะขอให้ใครมารัก เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน การดูแลตัวเองทั้งกายและใจ การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง จะทำให้คุณมีชีวิตที่มีคุณค่าและสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร ลองทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เช่น การปลูกต้นไม้ การวาดรูป หรือการทำอาหาร เพราะความสุขที่แท้จริง เริ่มต้นจากการรักตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การมีชีวิตในวัยเกษียณ ไม่ได้หมายความว่าต้องโดดเดี่ยวหรือไร้ความสุข เพียงแต่คุณพร้อมที่จะยอมรับความจริง และเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น คุณก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขได้ในแบบของคุณเอง